สวัสดีครับ ผมแจ๊ค สามง่ามนะครับ อี พี นี้ก็จะเป็น อี พี ที่ สามสิบเอ็ด แล้วนะครับ เดี๋ยว อี พี นี้เราจะมาดูข้อมูลของเหรียญหลวงพ่อดำ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่อยู่ในวัดบ้านไร่ อำเภอสามง่ามจังหวัดพิจิตรนะครับ ประวัติคือเหรียญหลวงพ่อดำนะครับ เป็นพระพุทธรูปที่อยู่ในโบสถ์ของวัดบ้านไร่นะครับ หลวงพ่อขวัญท่านได้หล่อขึ้นมา แล้วนำชื่ออาจารย์ของท่านท่านหนึ่งนะครับ ก็คือหลวงพ่อทองดำวัดโคกหม้อจังหวัดนครสวรรค์นะครับ หรือพระครูนิทานธรรมสารนะครับ หลวงพ่อขวัญท่านสร้างเพราะว่าเนื่องจากอขอบคุณท่านที่ได้สอนวิชาต่อกระดูกนะครับหลวงพ่อขวัญท่านก็เก่งด้วยวิชาต่อกระดูกด้วยน้ำมันนะครับ เหรียญรุ่นนี้ก็จะเป็นเหรียญรุ่นสองนะครับ ส่วนเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อดำก็คือที่เป็นห้าเหลี่ยมครับ ที่ผมลงใน อี พี ที่สามสิบนะครับ เพื่อนๆลองไปย้อนดูนะครับผม เหรียญรุ่นนี้สร้างเมื่อวันที่หนึ่งธันวาคม ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่นะครับ ออกจากวัดในราคาเหรียญละสี่สิบบาท เป็นเหรียญเนื้อทองเหลืองชุบทองนะครับ จำนวนสร้างทั้งหมด ห้าพัน เหรียญนะครับ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะเหรียญกันนะครับ นี่นะครับ เหรียญก็จะมีคล้ายๆกับเหมือนใบโพธิ์นะครับ นี่ครับลักษณะเหรียญนะครับ แล้วก็จะมีคำว่าหลวงพ่อดำนะครับ แล้วก็พระพุทธรูป ก็คือหลวงพ่อดำที่อยู่ในโบสถ์ของวัดบ้านไร่อำเภอสามง่ามจังหวัดพิจิตรนะครับ นี่นะครับ ส่วนด้านหลัง ก็จะเป็นยันมาอาอุครับ แล้วก็หลวงพ่อขวะหลวงพ่อดำวัดบ้านไร่นะครับ ก็เบสิกเหมือนเดิมนะครับ ก็คือตัวหนังสือก็จะคมๆ แล้วก็ตัวหนังสือจะเป็นแท่งนะครับ เบสิกเลยนะครับ เหรียญรุ่นนี้ ก็ยังไม่มีทำปลอมออกมานะครับแต่ก็เป็นเหรียญที่ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเหรียญสร้างตั้ง ห้าพัน ประมาณ ห้าพัน เหรียญเนี่ย ก็คือในท้องตลาดก็ยังไม่ค่อยเห็นนะครับ ไม่ค่อยหมุนเวียนเลย นี่ครับ ลักษณะด้านหลังนะครับ นี่ขอบตัดนะครับ หลวงพ่อขวัญท่านก็มีกุศโลบายนะครับว่า เอาชื่อ อาจารย์ของท่านที่สอนวิชาต่อกระดูกด้วยด้วยน้ำมันนะครับ มาตั้งชื่อเป็นพระพุทธรูปที่อยู่ในโบสถ์นะครับ ก็คือหลวงพ่อดำนี่นะครับ พ่อขวัญท่านสร้างแล้วก็ปลุกเสก เองนะครับ ครับผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องแจ๊คสามง่ามด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้าผมมีข้อมูลของ หลวงพ่อขวัญวัดบ้านไร่อำเภอสามง่ามจากจังหวัดพิจิตรรุ่นไหนเดี๋ยวผมจะ มาลงให้ข้อมูลใหม่นะครับ หรือใครอยากจะให้ผมนำข้อมูลของรุ่นไหนมาก็ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม ขอบพระคุณมากครับ